เดี๋ยวผมวิ่งไปกับคุณน้อยก็ได้คุณน้อย
อยู่ซ้ายบนจุ่มเครื่องก่อนดีกว่า
นี่ไงโทเทม
โทเทมผู้ใส
เฮ้ยมิลลี่
ไอ้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันจะวิ่งมาแล้วเนี่ยมัน
มาแล้ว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 
มาซ้ายบน
อุ้ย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 เกือบเกือบเย็นแม่เห็นไม่ได้แล้ว อุ้ยมันแง้นมาอีกแล้ว
รีบหาเครื่องปั่นเลย
ไม่ได้เลยมันไล่ผม
อ้าวเขามาหาผมว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมาย
ก่อนซ้ายล่าง
ที่เหลือไปปั่นเครื่อง
โอ้โห ไม่มีเครื่องเลย
ทิ้งผมแล้วนะ
อีเวนต์มันมันไม่ได้ยินเสียงหัวใจไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่ตึงจัด
ออกยางออกยาง
ยังยังยัง
โอเคโอ
เน็ตอยู่เน็ตอยู่
เคออก ออกไปได้เข้าไปเข้าไปเติมไอ้นี่เติมอีเวนต์ได้
ไอ้เหี้ยจะกูจะไปส่ง quest กูก็ส่งไม่ได้เหี้ยก็เล่นกันอยู่
นี่แล้วแล้วได้อีเวนต์ก็ตึงจัดแบบมัน อะไรมันน่ะ
เฮ้ยโอ้โหตีแล้วโดนตีแล้วโดนตีแล้ว
ปั่นไหนกันหนุ่มๆ
ข้ามมาเล็ก
เอ้ยก็ไปอีเวนต์
กำลังวิ่ง
มันก็ออกแล้วบอกนะออกมาแล้วบอกแล้วผมจะไปเข้าไปส่งอีเวนต์
ยัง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 
เร็วจัดจริง
เอ้ย
ผมรู้สึกว่าไม้อีเวนต์มันจะมีหกไม้มั้งหกหกหรือห้าไม้แล้วผมจำไม่ได้
เฮ้ย ล้มแล้ว
ล้มในอีเวนต์เหรอ
ใช่
ใช่ใช่มีน่าจะมีห้าหรือหกไม้แล้วผมจำไม่ได้
ไปสอง
อุ้ยเยอะเลยผมวนหน้าต่าง ผมใช้ไปแผ่นเดียวอะ ไม่ทืบด้วย
โอ้พวกเหมือนพวกจะขึ้นมา
เขา
เฮ้ยมันมันได้เสียงเรามันได้เสียงเอ้ยมันมันไอ้อีเวนต์อยู่นี้อีเวนต์อยู่นี้อีเวนต์อยู่นี้อีเวนต์อยู่
วิ่งพี่แกมาแล้ว
เอ้ย
อุ้ยเอ้า
เอ้ย
ในอีเวนต์ทีเดียวล้มเลยเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ใช่ ไม่รู้ว่าติดอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ไม่นะ โดนทีเดียวล้มเลยเหรอวะ
เอ้
ไอ้มันเด้งออกมาข้างนอก
ใช่
ย
มันเอาออกมาข้างนอก
โอเคผมเราไปแป๊บนึง เดี๋ยววะ
บ้านเล็กอะบ้านเล็กบ้านเล็ก
อยู่กับผม
โอเค
เพื่อนอีกคนอยู่ไหนอะผมไม่เห็นออร่าเลย
เขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างใน
อะแขวนข้างใน
ออกนอกเหมือนอยู่ใกล้กันเลย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหเฮ้ย
ไปไปเจอกันในบุญเจอกันในบุญ
นี่จุ๊บผ่านอีเวนต์ออกมาแล้วไอ้สัตว์จุ๊บผ่านอีเวนต์เอ้ยจุ๊บผ่านอีเวนต์ เอ้ยอยู่กับผม
มาร์ทอยู่ไหนอะ
มัวแต่ตื่นเต้นกับอีเวนต์เยอะไปหน่อย
ไอคนเจ็บอะคนเจ็บ
อยู่กลางแมป
คนเจ็บอยู่ไหนอะ
อ่าผมปั่นอยู่กลางแมปอะ
อยู่กลางแมป มานิโก้มาใช้เรื่องอย่างเดียว
ก็เลยวิ่งให้
ไอ้คุณคุณมานี่หน่อย อยู่ไหมคุณ
ปั่นก่อนก็ได้ปั่นก่อนก็ได้
เอ้ย อยู่กับผ ม
คนจูกไม่ท้อคนล่าไม่ทิ้งนะพี่
โอ้ยหน้าแหก ไปครับบุญ
เฮ้ยมีการตันไอ้เหี้ยอยู่ผมอยู่ผม
โอเค
ไวอยู่
สโมกใช้ไงอ่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
เราเอาไปส่ง quest แล้วเราก็กดหยิบมาด้วยอ่ะเนี่ยมันมีคนไม่
อยู่กับผม
มันมีคนไม่เก็บไปอ่ะ
ผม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 ไปส่งแล้วผมไม่ได้เก็บ มีอดีปะมีอดีปะ
ไม่ปา smoke ตัวเอง
ไม่มีไม่มีไม่มี ไอ้ ไอ้เหี้ยก็เกลียด ไอ้เหี้ยก็เกลียดเลยสัส เฮ้ยประตูอยู่สายบนนะ
มีซ้ายบนกับหลัง
ใช่
แปลกแปลกแปลก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าประตูมาก็เข้าประตูบอกว่า
ฮะมันเห็นอะไรผมอ่ะ
อ๋ออุ้มผมอุ้มผมโอเคโอเคโอเค มาเกอร์ระวังไม่มันเห็นงั้นโอ้โหไปอ๋อไม่ใช่มาเกอร์เหรอ สมองไม่ถึงสมองไม่ถึง เฮียสมองไม่ถึง
เดี๋ยวผมลุกเองเดี๋ยวผมลุกเอง
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ย โอเค แท็กซี
มาเกอร์ไป่
บอกว่าผม
ไป
ไปเลยไปเลย
มาเกอร์ไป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 
สวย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 อ้อมไปอ้อมไป
ผมลุกเองได้ผมลุกเองได้ รอซื้อรอซื้อ
ไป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  ผมมีจ่ายอ่ะ
เฮ้ยโอ๊ยเลยมาเกอร์เลยรอเพื่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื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 ่อน ลุกลุกทันไหมลุกทันไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าว
หลังทางโอ้ย
โอ้ยยอม
ทัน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 ไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องไม่ต้องห่วงผมไม่
อุ้ย
หลุมอยู่บ้านใหญ่หลุมอยู่บ้านใหญ่หลุมอยู่บ้านใหญ่
ต้องห่วงผม โอ้
ผมกำลังหาปุ่มชี้นิ้วอยู่เลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
โดดโดดเลย
เอ้ยผมบอกแล้วว่ามีการตันนี่ไหม
มันไม่มีไม้ให้เล่น
ไม่มันก็เปลี่ยน
ปีที่แล้วอ่ะ
มันจะเปลี่ยนสไตล์อีเวนต์ไปเรื่อยๆแหละ
เออผมว่าฆาตกรแอบเล่นยากอยู่นะ
ยาก
มาก็ไปโดดให้มันได้ยินได้ปะ
เฟดดี้เฟดดี้
เฟดดี้
โอ้แล้วมาจุ่มแซบกันตรงนี้ วงแตกนี่ฮานะ
ไม่ได้ผมไปเรียกให้ผมเรียกไปเล่นไม้หมูให้ มันจะได้มา
ผมไม่รู้อ่ะผมจองไม้อ่ะ หลังผมพอดี
น่าตื่นเต้น
ก็ดูเข้าไปเดินอีเวนต์ไอ้เหี้ยมันจะรู้อ่ะ
<laughs> เขาไปเดินทำอะไรในอีเวนต์อ่ะ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาไม้หมูแล้ว
ว่าเขาไม่ได้หรอกผมก็เข้าไปเล่น <laughs> ตอนผมเล่น killer อะ
ไปเครื่องเสร็จนะไปเครื่องเสร็จนะตัวติดเครื่องเสร็จนะ
เฮ้ยมา
ไอ้เฟรดดี้เหรอ
ใช่ใช่เฟรดดี้เฟรดดี้
ใช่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 
โดนในผัวเลยบอลเลยอันดับแรก
ไม้หมูไม้หมูผมมาไม้หมูแล้ว
เอฟ เอฟ
เฮ้ยผมเจอตัวเทมไฟ
อุ้ยทำไมมัน
ไอ้เหี้ยผมเจอตัวเทมไฟขออนุญาตแกะ
ผมจอฟ้าแม็กซี่
โทเทมไฟอยู่ไหนโทเทมไฟอยู่ไหน
กลางกลาง map กลาง map กลาง map ซ้ายทางซ้ายอ่ะกลาง
ผมขอผมขอผมขอ
map ทางซ้ายอ่ะตรงเครื่องเลย
ผมขอผมขอ
ใช่ทางซ้ายกลางอ่ะทางซ้ายเรื่อยๆเนี่ยหลังผมเนี่ยนี่
ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเค
เนี่ย ใครร้องแถวนี้วะ
อุ้ยหลอกไปอะไรอะ หลงแย่เลย
มันใหญ่ทางซ้าย
เขาเขาเขาเล่นกันอยู่หน้าบ้านใหญ่นะ
อุ้ยไม้ปลอม
โอ้แล้วแม่ผมโดน
กูก็ว่าทำไมยัดเลยเฮียโอ้โห
ไอ้สัตว์ละสองนี้เลย
ต้องไปไล่พับไม้ <laughs> กูไปไล่พับไม้จริง
ไอ้เหี้ยสองนี้เลย
โอเคกูเห็นไม้จริงแล้ว ไม้น้อยจัด แต่เฟิงไม้ข้างหลังแมสเอลทีอะ
อืม
ไม้จริงนะ
โอเควนกัน
ผมกำลังไปดึง
ไม่น่าทัน
ผม ผมผมเอา smoke ผมเอา smoke
ผมทัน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  เมียบ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เสาข่าวปะ
ไม่เป็นไรผมรอช่วยได้
เดี๋ยวผมเล่นซ้ายบนให้ ไม่ไล่ปะ
มันเฝ้าอ่ะ
ขึ้นขึ้นไปบ้านใหญ่เหรอ เฮ้ย
พรางตัวไปก่อน
เฟี้ยวเลยอ่ะ อีกแล้วโอ้
ไปไหนวะ
หนีแล้ว
อุ้ย
ไป
เข้าไปเล่นใน
อุ้ยอุ้ย
แล้วหนีก่อนหนี
นั้นได้นะ
ไม้หมูไม้วัวไม้วัวเข้าเข้า
ก่อน
โอเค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 
เข้าเข้า เข้าเข้าเข้า
แต่เข้าไปมันฮิวไม่ได้นะระวัง
กลางแมปฮิวที ผมบอกว่ามันเข้า
เฟิงเฟิงโอเค
อืม
ไป
ไปดีกว่า
เอ้าออกตรงไหนวะ
โอ้ยเฮีย
มันมันออกได้ทางเดียวเหรอ
อ่านไปเปย์ไม้ไม่ทันนะ
ออกได้หลายทางนะแต่เมื่อกี้มันออกไม่ได้ไม่รู้ออก
แขวนนะ ไม่รู้ตรงไปไหนแล้วนะ
โอ้โห
ไปตรงไหนวะ
ไม่อยู่กันก่อนเนอะมีบุญอ๋อหรือไปบุญโดนปิดไปแล้ว
ตรงมาหา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดึงได้อยู่มันไปไกลแล้ว
ไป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 
ไม้ผมยังไม่ได้ใช้นะ
อยู่กับผม
ฮิวมันไปก่อนนะฮิวดึงแล้วฮิวมันไปก่อนผมจะบุญให้
โอ้ยเฮีย ไดฮาร์ดแบบไม่ออกเลยอะแบบ กดย้ำๆไปแล้วอะ
ตอนนี้เครื่องไม่เดินนะ รีบฮิวรีบปั่น
ใช่
เดี๋ยวไปข้างหน้าไหนถือระเบิดแฟลชกันมาเต็ม
อยู่แถวผมอะ
ใช่อยู่กับนายอ่ะ
ต้องดึงเวลาเจ็ดสิบวินานอยู่ รอเทศอ่ะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว ไป
มาร์เกอร์เข้าไปเล่นในอีเวนต์ได้นะไม่มีไม่มีไม้ปลอม
เคลียร์แล้วแผ่นไหนแผ่นจริงเนี่ย เอาไหมมันไม่เอาผมอ่ะอันนั้นไล่คุณต่อ
อืมผมเข้าอีเวนต์แบบ ได้เดี๋ยวผมบอกไป
โอเคโอเค
เปิดประตูแป๊บ
ผมปั่นอยู่ซ้ายบนนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย น่าหีจัดเลยสัตว์เอาปิงตีกูไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวไปปั่นด้วย
ได้ เจอบุญตรงไหนอีกบ้างอ่ะ เปิงปลุกก่อนเปิงเปิงปลุกปลุกปลุก
ปลุกไม่ได้อะ
อ้าวทำไมปลุกไม่ได้วะ ปั่นไม่ได้
กลางแมปอะ
โอเคโอเคกำลังไปช่วย
โทเทม
เดี๋ยวผมมาเล็กเดี๋ยวผมมาเล็ก
กำลังไปช่วยกลางแมป
อะโทเทมอยู่หลังกองฟางอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม้ไปเลยผมใช้ไปแล้วนะไม้ไปเลยผมใช้ไปแล้ว
รับเรียบ
บ้านใหญ่ไหม
ไปเลยไปเลยไปบ้านใหญ่เลย
เอ้าโหมา
ใช่ไปด้วยน่าจะมาเยอะ
โอ้มาโผล่หน้ากู
เอาไม่มา
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
มันไม่ยอมมาไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
ไม่ไม่มากำลังปีไปบ้านใหญ่ อยู่กลางแมปอยู่กลางแมป
โซนโซนขวาเล่นไม่ได้เลยนะโซนขวาขวาล่างขวาบนขวากลางอ่ะผมใช้ไม้ไปแล้ว
ขึ้นบ้านใหญ่แล้วขึ้นบ้านใหญ่ขึ้นบ้านใหญ่แล้ว
เหมือนจะมา
ผมขอเอาเอาควันก่อน
อุ้ย
อะไรเพื่อนผมอะไรกัน
กูสโมก กูสโมกวีดไปแล้ว
เพื่อนผมไอ้ เพื่อนผมจะตาย
ผมปั่น
ตอนหนึ่งวันหนึ่ง
ทำไม่ให้แล้วอ่ะ
มีอะไรดีไหมเพื่อนผม
อุ้ย
ที่มาแล้วช่วยไม่ได้แล้ว
อ๋อมันกดไดฮาร์ดไม่ได้เฮียกูก็ว่ากดทำไมไม่ออก
ประตูซ้ายบนแล้วก็ล่างล่างกลาง เย้ ประตูวาร์ปไม่มีนะซ้ายบนน่าจะเปิดได้อยู่
มันมันกำลัง warp ออกมันกำลังเดิน warp ออก อ๋อมันกำลังไปรับ quest เปิดประตูไหนอ่ะ
ซ้ายบนผมกำลังเปิดซ้ายบน
โอ้โหแต้มน้อยโคตรน้อยอะแม็กซี่
มาได้นะ
ผม
มามาก็ได้ส่ง quest ไปหรอ
ส่งไปแล้วอะ
มามา มาได้ปะ ซ้ายบนนะเปิดแล้วเก้าเก้า
คุณน้อยมามาได้ไหมครับอยู่ไหนอะ
อ๋อไม่ไม่ผมอยู่ในประตูกับมันเมื่อกี้
อ้าวชิบหาย
มัน warp ไปแล้วมัน warp ไปแล้ว
ผมมีระเบิดแฟลชอยู่โลกนึง
ผมก็ผมก็มีระเบิดไฟ
สายบนใช่ไหมสายบนสายบน
ใช่ซ้ายบนซ้ายบนมาเลย
เหมือนมันจะมาเลย
เปิดเลยเปิดเลยผมมาแล้วผมมาแล้วผม
ยังยัง มาแล้วกำลังมากำลังมาพี่โนวัตบอกว่าเหี้ยพี่โนวัตบอกว่า
น่าน่าเห็นหน้า เอาระเบิดไปกิน
เออเปล่า
ที่นี่มันเปิดวาโลเนี่ยวะ
มันเฝ้าอยู่ตรงประตูนะอุ้ย
ระเบิดเนี่ยประสาทเสียจัดบอกให้
โดนด้วยโดนด้วย
ไอ้ระเบิดอันเนี้ย ทำไมได้น้อยจังวะได้หกหมื่น
อ๋อไม่มี แล้วเพื่อนผม เพื่อนผมจะส่ง quest บ้างปะ
ส่งนะ
ได้เจ็ด